สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสงสัยในธรรม พอดแคสต์ที่เราจะมาชวนคุย ชวนคิด และวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นทางธรรมที่หลายคนอาจจะเคยสงสัย แต่ไม่เคยได้คำตอบที่ชัดเจน วันนี้เราจะมาพูดถึงบุคคลที่ไม่ได้มีชื่อเสียงในแง่ของความเป็นเลิศด้านอิทธิฤทธิ์หรือการเป็นอรหันต์ที่รวดเร็ว แต่ท่านผู้นี้คือกรณีศึกษาแรกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พระวินัย ท่านคือพระสุทินกลันทบุตร ถ้าพูดชื่อนี้หลายท่านอาจจะไม่คุ้น แต่ถ้าบอกว่าท่านคือพระภิกษุรูปแรก ผู้เป็นต้นเหตุแห่งการบัญญัติปาราชิกข้อที่หนึ่งหรือปฐมปาราชิก หลายคนคงจะร้องอ๋อทันที เรื่องราวของท่านคือจุดเริ่มต้นของกฎเหล็กข้อแรกสุดของคณะสงฆ์ เรามักจะรับรู้กันว่าปาราชิกสี่ข้อคือการขาดจากความเป็นพระ แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมอาบัติร้ายแรงข้อแรกที่ถูกบัญญัติจึงเป็นเรื่องการเสพเมถุนหรือเรื่องเพศ ทำไมถึงไม่ใช่การฆ่า การลักทรัพย์ หรือการอวดอุตริมนุสธรรม ทั้งที่สิ่งเหล่านั้นก็ร้ายแรงไม่แพ้กัน ยิ่งไปกว่านั้น เหตุใดพระพุทธเจ้าผู้ทรงมีพุทธญาณรอบรู้จึงต้องรอให้เกิดเรื่องขึ้นก่อน ทำไมไม่ทรงบัญญัติกฎห้ามไว้ล่วงหน้าทั้งหมด ต้องรอให้พระสุทินล้มเหลวเสียก่อนหรือจึงค่อยตั้งกฎ และสุดท้าย การที่พระสุทินต้องปาราชิก นี่คือการลงโทษจากพระพุทธเจ้า หรือเป็นเพียงการวินิจฉัยสภาวะที่มันเกิดขึ้นแล้วตามธรรมชาติ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในประเด็นที่น่าสงสัยนี้กันครับ เพื่อให้เข้าใจบริบทเราต้องย้อนกลับไปดูประวัติของพระสุทินกลันทบุตรก่อนครับ ท่านเป็นลูกเศรษฐีในหมู่บ้านกลันทคาม แคว้นวัชชี มีทรัพย์สมบัติมากมาย เรียกได้ว่าสุขสบายมาทั้งชีวิต แต่เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาแสดงธรรมใกล้หมู่บ้านของท่าน พระสุทินได้ฟังธรรมแล้วเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า อยากจะออกบวช แต่ปัญหาคือท่านเป็นลูกชายคนเดียว พ่อแม่ก็ย่อมไม่อนุญาต เพราะใครจะสืบสกุล ใครจะดูแลศักดิ์สมบัติมหาศาล ท่านพยายามอ้อนวอนอยู่หลายครั้ง แม้ถึงขั้นอดอาหารประท้วง จนร่างกายทรุดโทรม พ่อแม่ก็ยังใจแข็ง จนสุดท้ายพ่อแม่เห็นว่าลูกเอาจริงคงห้ามไม่ได้แน่ จึงยอมอนุญาต แต่มีข้อแม้ว่าถ้าสึกเมื่อไหร่ให้กลับมานะ พระสุทินดีใจมากครับ รีบไปเฝ้าพระพุทธเจ้าและขอบวช เมื่อบวชแล้วท่านก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมวินัยยังเคร่งครัดมากในช่วงแรก แต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อแคว้นวัชชีเกิดภาวะข้าวยากหมากแพง การบิณฑบาตก็ลำบาก พระสุทินท่านจึงคิดจะกลับไปเยี่ยมบ้านเดิม พ่อแม่เห็นลูกชายกลับมาในสภาพภิกษุก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดี ยังอยากให้ท่านสึก พ่อแม่และอดีตภรรยาจึงวางแผนครับ พยายามเอาทรัพย์สมบัติมาล่อ เอาความร่ำรวยมาจูงใจ แต่พระสุทินท่านก็ไม่สนใจ ยังคงมุ่งมั่นในพรหมจรรย์ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่คำขอร้องสุดท้ายของมารดา ที่อ้อนวอนว่าถ้าไม่สึกอย่างน้อยก็ขอพืชพันธุ์ไว้สืบสกุลเถอะ อย่าให้ตระกูลของเราต้องสิ้นสุดลงเลย ด้วยความที่ท่านยังเป็นพระใหม่ และอาจจะด้วยความกตัญญูต่อวงตระกูล หรืออาจจะด้วยกิเลสที่ยังละได้ ประกอบกับในตอนนั้นยังไม่มีสิกขาบทข้อนี้บัญญัติไว้ พระสุทินจึงคิดตื้นๆว่าการให้ทายาทคงไม่เป็นไร ท่านจึงได้เสพเมถุนกับอดีตภรรยาของท่าน หลังจากนั้นพระสุทินเกิดความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจอย่างรุนแรงครับ ท่านรู้สึกว่าสิ่งที่ทำลงไปมันผิดพลาดอย่างมหันต์ เพื่อนสหายภิกษุด้วยกันก็ตำหนิ เรื่องนี้จึงล่วงรู้ไปถึงพระพุทธเจ้า นี่คือจุดเริ่มต้นของพระวินัยข้อที่หนึ่งครับ เมื่อเราทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุด คือการวิเคราะห์เจาะลึกในสามคำถามที่เราตั้งไว้ครับ ประเด็นที่หนึ่ง ปฐมปาราชิก เหตุใดจึงเป็นเรื่องเพศ หลายคนมองว่าปาราชิกสี่ข้อ คือฆ่าคน ลักทรัพย์ เสพเมถุน และอวดอุตริ น่าจะร้ายแรงเท่ากัน แต่จานที่การเสพเมถุนถูกจัดให้เป็นข้อแรก หรือปฐมปาราชิกเนี่ย มันสะท้อนสภาวะที่ลึกซึ้งมากครับ ประการแรกเราต้องเข้าใจหัวใจของการบวชก่อน การบวชในทางพุทธศาสนาคือการออกจากกาม หรือที่เรียกว่าเนกขัมมะโดยตรง ในขณะที่กามราคะหรือความกำหนัดในเพศ คือกิเลสพื้นฐานที่สุด และทรงพลังที่สุดที่ผูกมัดสัตว์ไว้ในวัฏสงสาร การที่พระสุทินซึ่งออกบวชแล้วหวนกลับไปเสพเมถุน จึงไม่ใช่แค่การทำผิดกฎข้อเดียว แต่มันคือการทำลายหัวใจของการบวชโดยตรง มันคือความล้มเหลวในการออกจากกาม ซึ่งเป็นเป้าหมายแรกสุดของการเป็นสมณะเลยทีเดียว ประการที่สอง มันคืออุปสรรคด่านแรกที่ใกล้ตัวที่สุดครับ ในยุคแรกเริ่ม พระที่บวชคือคนธรรมดาที่เพิ่งเปลี่ยนวิถีชีวิต อย่างพระสุทินก็ยังมีอดีตภรรยา อุปสรรคด่านแรกที่ท่านต้องเจอ ไม่ใช่การอยากฆ่าคน หรืออยากได้ของวิเศษ แต่อุปสรรคที่ขุกรุ่นและใกล้ตัวที่สุด คือความสัมพันธ์เก่าและแรงขับทางเพศที่ท่านคุ้นเคยมาตลอดชีวิต และประการสุดท้าย การเสพเมถุนคือการกระทำที่เป็นสัญลักษณ์ของการหวนคืนสู่โลกของฆราวาสได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด มันตัดขาดภาวะพรหมจรรย์หรือการประพฤติอย่างประเสริฐในทันที ดังนั้นปฐมปาราชิกจึงต้องเป็นเรื่องนี้ครับ เพราะมันคือเส้นแบ่งที่ชัดเจนที่สุดระหว่างโลกียะและโลกุตระ มาถึงประเด็นที่สอง ทำไมพระพุทธเจ้าต้องรอให้เกิดเรื่องก่อน คำถามนี้ก็น่าสนใจมาก ในเมื่อทรงรอบรู้ทุกอย่าง ทำไมไม่ตั้งกฎไว้เลย ทำไมต้องรอให้พระสุทินล้มเหลวเสียก่อน เรื่องนี้สะท้อนหลักการที่ลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่ผู้บัญญัติกฎหมายครับ ข้อแรกคือพระวินัยเกิดจากเหตุไม่ใช่ทฤษฎีครับ พระพุทธเจ้าทรงเน้นการแก้ปัญหาตามความเป็นจริง พระองค์จะไม่สร้างกรงขังหรือข้อห้ามขึ้นมาก่อนที่มันจะจำเป็น การบัญญัติวินัยที่ปราศจากเหตุการณ์รองรับ มันอาจจะกลายเป็นข้อจำกัดที่ตึงเกินไปสำหรับผู้ที่ยังมองไม่เห็นโทษของมัน ข้อที่สอง กรณีของพระสุทินกลายเป็นกรณีศึกษาหรือ case study ชิ้นแรกของคณะสงฆ์ครับ การที่พระสุทินทำผิดและพระพุทธเจ้าทรงเรียกประชุมสงฆ์เพื่อชี้โทษของการกระทำนั้น ทำให้หมู่สงฆ์ทั้งหมดเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าทำไมจึงห้าม ไม่ใช่แค่การท่องจำว่าห้ามอะไรบ้าง มันคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดจริง และข้อที่สามในช่วงแรกเริ่ม ศาสนาเน้นที่พระธรรม คือการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ผู้ที่เข้ามาบวชล้วนมีศรัทธาสูงมาก อย่างปัญจวัคคีย์จึงยังไม่จำเป็นต้องมีกฎย่อย แต่เมื่อหมู่สงฆ์ขยายใหญ่ขึ้น มีคนหลายหลายขึ้น ความวุ่นวายก็เริ่มเกิด พระวินัยจึงถูกสร้างขึ้นทีละข้อ เพื่อเป็นเหมือนรั้วกั้น ปกป้องผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกเหว เหมือนในกรณีของพระสุทินนี่เองครับ พระธรรมมาก่อน พระวินัยตามมาทีหลังเพื่อค้ำจุนพระธรรมครับ และประเด็นที่สามปาราชิก คือการลงโทษหรือการวินิจฉัย เมื่อพระสุทินต้องปาราชิก เรามักจะติดภาพว่านี่คือการไล่ออกหรือการตัดสินประหารทางธรรมวินัย แต่ในทางธรรมแล้ว นี่คือความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ระหว่างกฎหมายโลกกับกฎแห่งกรรม ข้อแรกต้องเข้าใจว่านี่ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือการวินิจฉัยสภาวะครับ พระพุทธเจ้าไม่ได้สั่งให้พระสุทินขาดจากความเป็นพระ แต่พระองค์ทรงชี้ว่าการกระทำนั้นคือการเสพเมถุน มันได้ทำให้ภาชนะแห่งพรหมจรรย์หรือความเป็นพระแตกสลายไปแล้วโดยตัวของมันเอง เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ มันเหมือนกับหมอวินิจฉัยว่าคนไข้เสียชีวิตแล้ว ไม่ใช่หมอสั่งให้คนไข้ตาย ความตายมันเกิดขึ้นแล้ว หมอแค่มายืนยันตามความจริง ข้อที่สอง การปาราชิกคือการขาดจากภายใน ไม่ใช่การถูกตัดจากภายนอกครับ มันคือการขาดจากคุณสมบัติความเป็นพระจากภายใน ทันทีที่กระทำสำเร็จ พระพุทธเจ้าทรงตรัสเปรียบเหมือนต้นตาลยอดด้วนที่ไม่สามารถงอกเงยต่อไปได้อีก การที่สงฆ์มาประกาศเป็นเพียงการยืนยันสภาวะนั้นให้สังคมสงฆ์รับรู้ แต่ตัวเขาขาดไปตั้งแต่ตอนที่ทำจบแล้ว และข้อสุดท้าย เป้าหมายของการบัญญัติวินัยข้อนี้ และการยืนยันสถานะปาราชิกของพระสุทิน ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อแก้แค้นหรือทำลายตัวพระสุทิน แต่เพื่อปกป้องความบริสุทธิ์ของคณะสงฆ์ทั้งหมด เพื่อไม่ให้กลายเป็นที่ครหาของชาวโลก และเพื่อรักษาหน่อเนื้อแห่งพระธรรมไว้ให้คนรุ่นหลังครับ การกระทำของพระสุทินจึงเป็นบทเรียนที่มีราคาแพงที่สุด ที่ทำให้เกิดระบบภูมิคุ้มกัน หรือพระวินัยข้อแรกของพระพุทธศาสนาขึ้นมา จากการวิเคราะห์ทั้งสามประเด็น เราจะเห็นได้ว่าเรื่องราวของพระสุทินและปฐมปาราชิก ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าว่าใครทำผิดอะไร แต่มันแสดงให้เห็นถึงหลักการที่ลึกซึ้งครับ ทั้งการชี้ให้เห็นว่า กามราคะคืออุปสรรคด่านแรกและด่านสำคัญที่สุดของการภาวนา แสดงให้เห็นถึงวิธีวิทยาของพระพุทธเจ้าในการบัญญัติวินัยที่เน้นเหตุปัจจัยและความเป็นจริง และที่สำคัญที่สุดคือการชี้ให้เห็นสัจธรรมที่ว่า สภาวะความเป็นพระนั้นขาดจากการกระทำของตนเอง ไม่ใช่เพราะอำนาจภายนอกมาลงโทษ บทเรียนที่เราในฐานะคนยุคปัจจุบันสามารถเรียนรู้ได้จากเรื่องนี้คืออะไร มันคือเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายครับ พระสุทินบวชเพื่อออกจากกาม แต่ท่านกลับพ่ายแพ้ต่อสิ่งนั้น ในชีวิตเราก็เช่นกันครับ ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ทั้งทางโลกหรือทางธรรม ถ้าเราไม่ชัดเจนในเป้าหมาย หรือเผลอไผลไปทำสิ่งที่ตรงข้ามกับเป้าหมายนั้น ความล้มเหลวก็ย่อมเกิดขึ้นจากภายในตัวเราเอง ก่อนที่คนอื่นจะทันทราบเสียอีก แน่นอนครับว่านี่เป็นเพียงการวิเคราะห์จากมุมมองของทีมงานสงสัยในธรรมเท่านั้น แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ ทั้งเรื่องการที่เรื่องเพศมากก่อน หรือเรื่องการรอให้เกิดเหตุ หรือเรื่องการวินิจฉัยไม่ใช่การลงโทษ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ และถ้ามีเรื่องราวของสาวกท่านใด หรือประเด็นไหนในพระไตรปิฎกที่อยากให้ทีมงานไปสืบค้นมาเล่าและวิเคราะห์กันอีก ก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ พวกเราจะไปค้นคว้ามาทำคลิปเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสงสัยในธรรม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ